ค่ะวันนี้ The Grand Sock นะคะมานำเสนอสินค้านะคะ ที่เรียกว่าถุงเท้าขายส่งราคาโรงงานนะคะ วันนี้ลูกค้าที่รอสินค้าที่เป็นงานกระสอบนะคะ สินค้าได้เข้ามาแล้วนะคะ มีเป็นข้อยาวนะคะ ข้อยาวความยาวประมาณข้อเท้าเขาเรียกว่าข้อกลางก็ได้นะคะ เป็นโทนสีเข้มค่ะ ตัวนี้ราคากระสอบละ พันเก้าร้อย บาทนะคะ โทนสีก็จะประมาณนี้นะคะ มีความหลากหลายนะคะ ลูกค้าเอาไปจับคู่เองคัดแยกเองนะคะ อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คู่นะคะ มีเศษมีตำหนิจากโรงงานนะคะ ราคาขายส่งเหมายกกระสอบ พันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีข้อสั้นที่เป็นโทนสีคลาสสีเข้มนะคะ มาในความหลากหลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่กระสอบละ พันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของจำนวนคู่จะได้ประมาณ ห้าร้อย กว่ากว่าเกือบถึง หกร้อย คู่นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของงานต้องเอาไปจับคู่คัดแยกเองนะคะ โทนสีมีให้เลือกหลากหลายนะคะ มีลายการ์ตูนน่ารักนะคะ แล้วก็ส่วนสีสันสดใสนะคะ ราคา พันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีสินค้าที่ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปจับคู่แล้วก็เอามาขายเป็นแพ็คๆแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ขายเป็นโหลก็มีนะคะ หรือว่ายกกระสอบก็ราคา พันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชมสินค้าภายในร้านได้นะคะ The Grand Sock ของเราเปิดทำการ สิบโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะ แล้วก็พิกัดร้านอยู่ที่รามคำแหงสองซอยแปดเขตประเวศนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ โทรมาติดต่อสอบถามเส้นทางได้นะคะ อยู่ที่เบอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง นะคะ ย้ำนะคะ เปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ ลูกค้าที่จะเข้ามานะคะ กรุณาโทรนัดเวลาโทรนัด ล่วงหน้านะคะ เนื่องจากว่าทางร้านอาจจะมีการปิดบางวัน หรือว่าไม่ได้แจ้งลูกค้าทางเพจนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ